ต่อจ้ะต่อต่อจากรอบที่แล้วจ้ะ เขาให้คุ้มข้าวหลามบัดนี้บ่รู้ว่าสิได้กินดีบ่บุนี่ <laughs> มาเบิ่งแล้วว่ามันสิไหม้หรือมันสิจั่งใดมันสิสุกให้บ่บุนี่ บ่มีไผอยู่ละพากันไปเบิดแล้ว ทิ่มไว้ผู้เดียว อยากคักหลาย <laughs> หนีโควิดมาเผาข้าวหลาม เบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิได้กินบ่ เจ้าว่ามันสิเป็นข้าวหลามบ่จ้า สิได้กินบ่น้อ น้ำยังบ่ทันได้แห้งอยู่แหม สิได้กินบ่บุนี่ คุ้มทั้งไฟเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> มาจ้ามาจ้า กินข้าวหลามที่จังหวัดบึงกาฬ หนีโควิดมาค่ะจากกรุงเทพมหานคร บึงกาฬปลอดโควิด มาลุ้นกันเด้อจ้าเด้อสิได้กินบ่น้อข้าวหลามนี่เนาะ เบิ่งตัวใดก็ยังบ่ทันได้แห้งอยู่แหม <laughs> เสียงเด็กน้อย <laughs> ลูกหลานถ้ากินข้าวหลามเบิ่งสิได้กินข้าวหลามหรือสิได้กินข้าวสารบ่นี่เนาะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศอยู่บ้าน อันนี้ต้นข่าเด้อจ้าต้นข่า ต้นข่าที่เอ่อ พ่อเพิ่นเอาไว้เฮ็ดกระติบข้าวอ่ะจ้ะ เอาไว้สานกระติบข้าวขายค่ะนี่ค่ะเลี้ยงลูกจบปริญญาตรีย้อนกระติบข้าวเนี่ยจ้ะย้อนต้นข่า ผู้ใดมีที่ก็สามารถปลูกได้เด้อจ้ะนี่ปลูกขายได้เด้อค่ะเป็นราคาเด้อ สานกระติบข้าวแล้วหน่วยหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทเด้อค่ะสองร้อยเด้อค่ะแล้วแต่รุ่นแต่ไซส์จ้ะ เอามาเบิ่งข้าวหลามต่อบัดนี้เป็นแนวใด ต้องใจเย็นๆเนาะเพื่อสิได้กินเนาะข้าวหลามนี่เนาะโอ้ ไปซื้อข้าวเจ้าก็อย่าต่อเด้อคันข้าวเจ้ามาขายข้าวหลามก็เลย เพื่อสิได้กิน ตอนเฮ็ดเฮ็ดง่ายอยู่จ้ะแต่ตอนเผาเนี่ยจ้ะมันสิเป็นข้าวหลามให้บ่ ทารุ่นนะจ้ะทารุ่น